สวัสดีครับ ผมโบ๊ทนะครับ
สวัสดีครับผมวัดครับ
ครับจาก AAS Auto Detailing Center นะครับ เราอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Autoglym
ใช่
ซึ่งถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวแว็กหกตัว ซึ่งหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า Autoglym เนี่ยมีแว็กอะไรบ้าง มีกี่ตัว วันนี้แหละเราจะมาบอกเลยว่า Autoglym เนี่ยมีทั้งหมด หก ชนิด
ใช่ครับแล้วก็ให้ความเงางามแตกต่างกัน
ใช่
แล้วแต่ลูกค้าจะชื่นชอบความเงาลักษณะไหน
ใช่
แล้วก็วิธีการใช้งานอะไรต่างๆที่ว่าจะเป็นการเคลือบด่วนเคลือบเร็วหรือต้องการลบรอยต้องการสร้างแผ่นฟิล์มให้เป็นดูใสอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวแต่ละตัวเราจะแนะนำให้ฟัง
ใช่ก็มาเริ่มจากตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวเนี้ยครับเป็น
อืม
Rapid Aqua Wax เป็นสเปรย์แว็กสูตรน้ำเนาะตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานง่ายมากเลย
ใช่ ใช่ ต้องบอกก่อนว่าตรงหน้าฉลากเนี่ยอ่ามันจะระบุเลยว่า
มันระบุไปเลย
Content Real Carnauba
ใช่
อ่าเป็นสูตร Carnauba แหละแต่ทีนี้เนี่ยถ้าด้านหลังฉลากเนี่ยเขาแนะนำให้ฉีดเคลือบตอนรถเปียกน้ำเปียกน้ำหลังจากหลังจากล้างรถด้วยแชมพูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็ฉีดน้ำได้แชมพูตอนรถเปียกมาเนี่ยสเปรย์ได้เลย
ใช่ ใช่ จะดีกว่า ใช่ใช่ ฉีดได้เลย ใช่
อืมโดนก็
ใช้งานง่ายกว่า
ใช่บนผิวสีรถน้ำยาเนี่ยไปโดนกระจกโดนพลาสติกไม่เป็นไรครับไม่มีผลอะไรฉีดเสร็จปุ๊บก็ซับน้ำออกแล้วก็เกลี่ยน้ำยาทั่วอีกผืนหนึ่งเช็ดแห้งชักเงา
ใช่ เก็บงาน
ใช่ขึ้นมามันก็จะเกิดความเงางามแล้วก็ลื่นขึ้นนะครับแล้วก็ตัวคานูบ้าเองเนี่ยมันเป็นลักษณะก็คือช่วยในการไล่น้ำ
ใช่ ใช่
การก่อตัวของน้ำก็จะลดน้อยลง
ตัว Speed Wax
ใช่ครับ
ของแบรนด์ทั่วไป
ใช่ครับแล้วก็กลิ่นน้ำยาเนี่ยต้องบอกว่า
นั่นเองใช้ง่าย หอมแน่นอนตัวนี้
กลิ่นออกปั๊บอะไรฝรั่งบัมเปอร์กลิ่นกล้วยแล้วแล้วแล้วแต่หอมมาก
อ่า นี่ ถ้าอยากถ้าอยากรู้ลองไปใช้ดู
ครับ
นะครับผม อ่า ตัวต่อมาก็จะเป็นสูตรน้ำเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของเรา
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ จะเป็นตัว Ceramic Rapid Ceramic Spray
ข้อแตกต่างก็คือว่ามันจะสร้างคืออันนี้ Ultra Hydrophobic ก็คือการก่อตัวของน้ำเนี่ยมันไล่น้ำอยู่แล้วบนตัวรถเนี่ยมันจะเป็นเม็ดกลมๆสวยๆ
เป็นเม็ดๆกลม
ซึ่งมันจะทำให้เวลาเขาเรียกว่าเคลือบเสร็จปุ๊บเวลารถวิ่งมันก็จะไล่น้ำเนาะ
ๆใช่
แล้วก็หรือเวลาล้างรถเวลาเช็ดอะไรมันก็จะเช็ดง่ายซับน้ำง่ายแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือตัวเซรามิกสเปรย์เนี่ยมันเคลือบได้ทั้งสองกรณีนะ
ครับ
ทั้งตอนรถเปียกหรือว่าตอนรถแห้งอ่าฉีดได้ทั้งสองกรณีเลย
ตอนรถแห้ง อย่างที่แจ้งไปตัวนี้อาจจะเน้นเรื่องของตอนรถรถเปียกมากกว่า แต่ตอนตัวนี้สามารถเน้นได้ทั้งตัวรถเปียกแล้วก็รถแห้งด้วย
ใช่ครับส่วนความเงาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวนี้มันเงาสวยอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นสูตรเซรามิกนะลูกค้าเขาเรียกว่าเคลือบแก้วมา
นะครับผม ใช่ อืม
แก้วเซรามิกอะไรก็แล้วแต่อยากจะได้เพิ่มเงาปกป้องเคลือบแก้วทำให้ผิวสีรถมันดูลื่นขึ้น
อืม
ตัวนี้แหละ
เหมาะมากผม
ใช่ครับ
ใช่ อ่ะ ถัดมากลับกัน ตัวเนี้ยหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้ว
ครับ
Super Resin Polish ฉลากแดงตัวเอกของเราเลย
อืม ตัวเอกของเราขายดีสุดเป็นยอดนิยมมากที่สุด
อ่ามันจะเป็นใช่ เป็นครีมละ
ครับ
นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรเรซินครับ ซึ่งใช้งานง่ายเหมือนกัน
ใช้งานง่ายแต่รู้สึกอ่าตัวนี้เป็นเป็นครีมนะก็คือเวลาลงเนี่ยเราก็ลงกับพวกถ้าเราใช้เองที่บ้านก็ลงกับฟองน้ำนะครับในการ
อืม ใช่ฟองน้ำเคลือบ
ใช่ในการวนนะครับให้ทั่วทั้งคันแล้วก็เช็ดออกได้
ใช่
ข้อดีของมันตัวเรซินเนี่ยคือนอกจากให้ความเงาอยู่แล้วอ่ามันก็คือช่วย ขัดคราบไคลบนผิวแลกเกอร์นะให้มันสะอาดใส
อืม
แล้วก็ตัวน้ำยาส่วนหนึ่งเองมันสามารถเข้าไปแทรกซึมบนรถที่มีริ้วรอยขนแมวบางๆ
ใช่ เนี่ยเป็นคุณสมบัติหลักของตัว
อืม
Super Resin ที่ขายดีของเรา
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้ใช้งานง่ายไม่ไม่เกิดจ้ำเช็ดง่าย
คือเคลือบง่ายเช็ดง่ายแล้วก็น้ำยาไม่แห้งแข็งตัวนะครับแล้วก็เวลาเราเช็ดคราบน้ำยาออกเนี่ยไม่เป็นรอยจ้ำน้ำยาเพราะมันเป็นเรซินมันไม่ได้เป็น
ใช่ ใช่นั่นแหละใช่
oil มันไม่ได้เป็นน้ำมัน
ใช่ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ตัว
อืม
Super Resin เป็นตัวขายดีของเราเลย
Yes. ใช่ครับอันดับหนึ่งเลย
นะครับผม ใช่ อีกอย่างหนึ่งถัดมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นคู่เทพสำหรับตัวคู่กัน
ครับ
ก็คือตัว
อืม
Extra Gloss Protection
ครับ
แต่เนี้ยมันเป็นสูตรน้ำ
แต่เป็นสูตรเรซินเหมือนกันแต่เป็นเรซินแบบว่าเข้มข้นเลยถ้าต้องการความเงาใสเพิ่มต้องการสร้างแผ่นฟิล์มบางๆช่วยชะลอป้องกันบางทีโดนรถไปจอดโดนขี้นกยางไม้ช่วยชะลอไม่ให้มันกินสีรถนี่แหละลงทับลงไปอีกชั้นหนึ่งจะ
ใช่ เข้มข้น นี่ ใช่ ตัวนี้เลย ใช่
แล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกตัวน้ำยามันเป็นน้ำอะเนาะ
ใช่
อ่ามันก็คือเราจะเน้นใส่พวกใส่ฟองน้ำหรือผ้าสะอาดสะอาดบางๆผ้าขาวบางผ้าสำลีแต่เวลาเคลือบเนี่ยเราจะไม่วนแล้วเพราะมันเป็นน้ำเราจะลูบไปตามยาวแนวยาวของตัวรถ
ผ้าขาวบางอืม ใช่
นะครับจะไม่วนนะแนวยาวหรือแนวขวางก็ได้แต่เป็นทางเดียวกัน
อ่า ใช่
ทั่วทั้งคันเสร็จก็ทิ้งไว้สักห้านาทีสิบนาที
พอมันขึ้นฝ้าขาวปุ๊บ เราค่อยเก็บงานเช็ดออก
แล้วค่อยมาเช็ดใช่ครับ
ใช่ เหมือนเราทาน้ำยาลงไปบนตัวรถอีกรอบหนึ่ง
มันความเงาลักษณะเหมือนมีน้ำเคลือบบนตัวรถอ่ะ
นี่
มันจะดูแบบใสๆแวววาวใช่แล้วก็ความคงทนไม่ต้องห่วง
เงาใสๆ นั่น
ทนยาวนานแน่นอนนะครับหนึ่งเดือนถึงสองเดือนเนี่ยสบายๆ
ใช่ สบายสบายเลย ทีเนี้ยเรามาดูเรื่องของเงาฉ่ำ
เงาเข้มเงาเข้มรถสีเข้ม
เน้นอ่าเงาเข้มบ้าง อ่ะ ก็จะเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว Ultra Deep Shine นะครับผม
ครับ
ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับตัว Super Resin แหละ แต่ตัวน้ำยาเนี่ยมันมีความหนืดมากกว่า
ความหนืดในลักษณะที่ว่าความเข้มข้นเนี่ยนะในลักษณะถ้าเกิดตามฉลากเนี่ยเขาจะระบุเลยว่า
ใช่
darker color ก็คือเน้นรถ
รสสีเข้ม
สีเข้ม สีดำสีแดงแม่สีอ่ะ
อ่า
คือตัวน้ำยาตัวนี้มันจะดึงความเงาของเม็ดสีให้มันเข้มขึ้นมา
เข้มๆแบบ
เด่นชัดดำก็ดำสนิทแดงก็แดงแจ๊ไปเลยนะครับส่วนอย่าง
อ่า ใช่ดูลึกดู
อย่างที่บอกตัวน้ำยามันเป็นครีมนะเหมือนตัว
ใช่
Super Resin
ใช่
มันก็คือตัวนี้มันก็สามารถช่วยขัดคราบไคลบางๆได้กลบรอยขนแมวได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่
นะครับแต่เน้นกับรถสีเข้มจะสวย
ใช่ ใช่ มันก็จะทำให้ดูแบบดูเข้มดูลึกมากกว่าเดิม
ใช่ครับ
ดุดันมากขึ้น
ใช่ครับน้ำยามีความหนืดนิดนึง
หนืดหนืดหน่อย
หนืดนิดนึงนะฮะ
ใช่ก็หลังจากเคลือบชิ้นงานเสร็จก็อาจจะรบกวนให้เช็ดเลย
เน้นต่อชิ้นเคลือบเสร็จแล้วก็เช็ดออกอย่าไปทิ้งไว้นาน
ชิ้นหนึ่งอ่าเช็ดเลยใช่ซึ่งจริงๆก็เป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดูด้วยว่า เอ้ย ชิ้นงานเนี้ยมีรอยตรงไหนไหม เราจะได้ดูแลรถที่รักได้มากกว่าเดิม สุดท้ายเป็นตัวท็อปของเราละ
ครับ
อ่า ตัวเนี้ยคือ Ultra High Definition Wax หรือที่เรียกสั้นๆก็คือ ยู เอช ดี Wax นั่นเอง
ใช่
นะครับผม ตัวเนี้ยเป็น wax สูตรคานูบ้า
คานูบ้าแต่เป็นคล้ายๆเป็นเป็นสูตรขี้ผึ้งเป็นขี้ผึ้งเพราะว่าในชุดกล่องนี้นะครับถ้า
อ่า ใช่
ตามฉลากด้านหลังนะอ่ามันก็จะมีระบุว่า
ใช่
มีน้ำยาอยู่หนึ่งกระปุกนะครับมีฟองน้ำสำหรับลงเคลือบให้หนึ่งก้อนนะครับแล้วก็มีผ้าไมโครไฟเบอร์สำหรับเช็ดแว็กให้หนึ่งผืน
ใช่
ครบเซตใช้งานได้เลย
ใช่กระปุกนี้ทีเดียวจบเลย
อืม ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเน้นเน้นลักษณะสีมันดูมีมิติ
อืม
ดูแบบฉ่ำๆวาวๆ
ใช่
นะครับมันๆนี่
เป็นเป็นคุณสมบัติของของของตัว Carnauba Wax อยู่ละ
นี่ปริมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนี่ครับตัวน้ำยานี่
นี่ดูพรีเมียมเลย
พรีเมียมเลยนะครับสวยงาม
ใช่กลิ่นก็หอมละมุนด้วย
กลิ่นหอมครับมับนี่ครับฟองน้ำ
สีเทาคือจับ
จับ
สีขาวคือมันจะดูนุ่มๆเอาไว้แตะน้ำยาแล้วก็เคลือบสีรถ
ไว้แตะน้ำยา นะครับ แล้วก็วนก้นหอยอ่าไม่ต้องออกแรงกดมากเพราะว่ามันเป็นตัวเคลือบล้วนๆจะไม่มีผงขัดไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็เห็นปริมาณตัวกระปุกแค่เนี้ยจริงๆใช้ได้
นี่ ใช่
ยี่สิบถึงสามสิบ คัน
ครับ
ผ้าไมโครไฟเบอร์นี่ก็ก็ต้องบอกว่าอย่างดีนะครับ อ่า เนื้อนุ่มเส้นใยขนละเอียดในการช่วยในการเก็บแว็กได้ง่ายอ่าครับ
ใช่ เนี่ยแหละครับ
นี่แหละครับ
นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว แว็ก ยู เอช ดี Wax ที่เป็นสูตร Carnauba แท้ของทาง Autoglym
ครับ
และเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เคลือบสีหรือว่าแว็กทั้งหกตัว Super Wax ของทาง Autoglym
ใช่ครับ
นั่นเองนะครับผมก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลยว่าอยากจะได้เคลือบแบบไหนเคลือบเร็วเคลือบง่ายเคลือบเงาหรือว่าเคลือบแบบพิเศษสุดๆของทาง Autoglym นั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับผมโดยที่ผลิตภัณฑ์ทั้งหกตัวเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าถ้าไม่อยากทำเองเนี่ยก็สามารถเข้าไปเลือกใช้ได้ที่ศูนย์บริการต่างๆที่เป็นตัวแทนของ Autoglym เองซึ่งพี่วัดเนี่ยดูแลดีอยู่แล้วแน่นอน
ใช่ ครับผม
นะครับผมอยากไปที่ไหนก็สามารถติดต่อพี่วัดได้หรือถ้าร้านค้าหรือว่าศูนย์ดูแล car care ที่ไหนเนี่ยอยากเอาผลิตภัณฑ์ Autoglym เนี่ยเข้าไปใช้บริการก็สามารถติดต่อคุณธานินได้ด้วยเช่นกันตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยหรือเข้ามาติดต่อที่
ยินดีครับยินดีครับ
เอ เอส Auto Detailing Center ได้ด้วยเช่นกัน
ครับผมจะโทรโทรเบอร์ผมส่วนตัวเนี่ยโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
นะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับผมไม่นอนไม่ปิดเครื่อง
รับสายตลอดครับ ครับผมไม่เคยปิดเครื่องครับ
เหมือนโทรศัพท์จะเจ๊งแล้วนี่
ใช่ครับ
<laughs> นะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับแว็กหกตัวของ Autoglym Super Wax นั่นเองนะครับผมยังไงวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสำหรับการแนะนำผลิตภัณฑ์ทั้งหกตัวนี้ยังไงวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ